ใจเธอที่เย็นชายังไม่เท่ากับน้ำประปาที่เย็นเฉียบ ขี้เกียจอาบน้ำ <laughs> มันหนาว สวัสดีครับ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 สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมา Studio ครับเจอกันอีกแล้วครับสำหรับใน EP นี้และผมเชื่อได้ว่าทุกคนก็รอคอยเพลงจากฝั่งทางลูกเขยใส่มองเมื่อไรจะปล่อยออกมาสักทีหนึ่งแม้แต่ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่รอคอยเพลงจากฝั่งลูกเขยใส่มองเหมือนกันเพราะที่ผ่านมาในปีนี้นะมีแต่โสภณาไป feat กับนักร้องท่านอื่นแต่ยังไม่มีเพลงจากทางลูกเขยใส่มองออกมาและวันนี้ครับเป็นเพลงที่ทางลูกเขยใส่มองปล่อยเพลงออกมาครับและเป็นสองหนุ่มที่รูปหล่อรวยเสน่ห์สองคนนี้ครับ T'jame uno และก็ GX2 แหม่เป็นที่จับตามองว่าจะปล่อยเพลงออกมาแบบไหนเพลงที่เขาปล่อยมาวันนี้เป็นเพลง ยังไม่รู้เลยว่าเป็นเพลงแบบไหน เราต่างคนก็ต่างไม่รู้ว่าเป็นเพลงแบบไหนแต่คิดว่ามันคงจะแบบดังเปี้ยงป้างเหมือนอย่างที่เคยมีมาแน่นอนครับที่เขาปล่อยออกมาหลายๆเพลงที่มันดังมากๆและผมเชื่อแน่ว่าเพลงนี้ก็คงจะต้องดังเหมือนเดิมครับเพลงที่เขาปล่อยมามีชื่อว่างานวิวาห์นั่นเองครับงานวิวาห์ใครจะวิวาห์หรือใครยังไม่วิวาห์ก็ยังไม่รู้เนื้อเพลงเป็นแบบไหนก็ยังไม่รู้เราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ไป เปิดออกมาเป็นผู้หญิง เห็นแต่ข้างหลังครับ ว้าวน่ารักมากครับคนนี้ ดนตรีขึ้นมาแบบนี้ มันคล้ายๆกับเพลงที่ผ่านมานะครับผมว่า น่าจะดังอะดังแน่นอนโอ้โหมาแล้วครับหนุ่มรูปหล่อใส่เสื้อสีชมพูด้วย
ก็หลายเดือนหลายปีที่เราสองนั้นฮักกัน
ว้าว
จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้เจ้าก็ยังเคียงข้างกัน
สไตล์การเต้นของเขาก็เหมือนเดิมนะ
บ่ไปไส
แต่ไม่รู้ว่า
บ่เปลี่ยนใจและก็ยังคงฮักมันแต่อาย
เขาจะมีท่าเต้นใหม่ๆไหม
โว้โว้
มา
ต้องขอบใจที่เจ้านั้นยังทนผู้ชายคนนี้ที่ฐานะโคตรจนแต่เจ้าก็บ่แคร์และเจ้าก็บ่สนเพราะสิว่าจั่งใดเจ้านั้นก็บ่วนและอ้ายก็จะสนเพียงเจ้าผู้เดียวคนอื่นอาจจะบ่แลเหลียวและจะฮักเพียงเจ้าผู้เดียวและมื้อนี้
เฮ้ย ฮะ อ๋อ กำลังถาม
สิบอกอีแม่ไปขอสิบอกอีพ่อหาหมอและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานดองและอ้ายสิไปหาเงิน
เฮ้ยชอบท่าเต้น เฮ้ยมีท่าเต้นมาใหม่หาเงิน
และอ้ายสิไปหาทองเพื่อมาเฮ็ดงานดองและจับจองเจ้าไว้
เฮ้ยเฮ้
บอกอีแม่ไปขอสิบอกอีพ่อหาหมอและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานดองและอ้ายสิไปหาเงิน
แบบนี้ด้วย โอ้ย
และอ้ายสิไปหาทองเพื่อมาเฮ็ดงานน้องและจับจองเจ้าไว้
เนื้อเพลงดีนะ ท่าเต้นโคตรเท่มาก อ่ะรอคนต่อไป มา น่ามาแล้วแต่งตัวเท่มากเยอะ GX2 โอ้คนเสน่ห์มาก
ไอ้ตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพื่อหาเงินและมาแต่งน้องคิดไว้ว่าเราทั้งสองจะได้คู่ครอง
โอ้ตั้งใจหาเงินที่จะมาแต่งน้องจ้ะ
อนาคตเราบ่ฮู้และบ่แน่นอนมันจะดีหรือบ่ดีแต่เราก็ต้องลองและตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่อ้ายนั้นจะพาเจ้าได้เข้างานวิวาห์และจงฮู้ว่าอ้ายคนนี้นั้นมีเพียงนางผู้สาวงามหลายคนบอกเลยนั้นแนมพาเจ้าก็บ่งามข้อยก็บ่หล่อแต่เจ้าก็ยังท่าและก็ยังเฝ้ารออ้ายไปหาเงินเพื่อมาแต่งน้องอ้ายมีเพียง 50 ล้านแล้วเงามันจับพออ้ายขอหักคำแพงนั้นอยู่แบบนี้อ้ายมีงานมีเงินแล้วได้คนดีงานดองเฮามันจะมีในเร็วๆนี้ไอ้บอกเลยจะจัดขึ้นในปีนี้เรื่องเงินในนั้นพร้อมกันแล้วพ่อแก้วแม่แก้วก็บอกว่าสิไปขอเขาน้ำซ้ำป่าบอกว่าสิเป็นถ้วยแก้วอ้ายนั้นก็บอกแล้วว่าพวกอ้ายมัน
<laughs> มีท่าเต้นใหม่ๆ ท่าเต้นเขาท่าเต้นเขา
สิบอกอีแม่ไปขอสิ
พอ
โอ้โหเป็นการฟีดที่ลงตัวมากครับ
บอกอีพ่อหางัวและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานน้องและอ้ายสิไปหาเงิน
โอ้โหสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว หาหน้าหญิงมีสีที่สวยมากนะ
และอ้ายสิไปหาทองเพื่อมาเฮ็ดงานน้องและจับจองเจ้าไว้
อ๋อ <laughs> โคตรเท่
สิบอกอีแม่ไปขอสิบอกอีพ่อหางัวและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานน้องและอ้ายสิไปหาเงินและอ้ายสิไปหาทองเพื่อมาเฮ็ดงานน้องและจับจองเจ้าไว้
โอ้ ไป
ไอ้ตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพื่อหาเงินและมาแต่งน้องคิดไว้ว่าเราทั้งสองจะได้คู่ครองอนาคตเราบ่ฮู้และบ่แน่นอนมันจะดีหรือบ่ดีแต่เราก็ต้องลองและตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่อ้ายนั้นจะพาเจ้าได้เข้างานวิวาห์และจงฮู้ว่าอ้ายคนนี้นั้นมีเพียงนางผู้สาวงามหลายคนบอกเลยนั้นแนม
อ้า ว
อีแม่ไปขอสิบอกอีพ่อหางัวและบอกผู้คนไป
พา
โอ้ชอบท่าเต้นสองคนเนี้ยคือแบบ
ทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานน้องและอ้ายสิไปหาเงินและอ้ายสิไปหาทองเพื่อมาเฮ็ดงานน้องและจับจองเจ้าไว้
ชอบมีท่าเต้นมาให้เรามองกันว่าแบบจะเต้นแบบไหนอะไรเงี้ย จบไปแล้วครับสมกับการรอคอยมากกับเพลงนี้ที่เป็นการรวมตัวฟีดกันได้อย่างกลมกล่อมลงตัวกันเลยทีเดียวครับสองพี่น้องมหาเสน่ห์ GX2 แล้วก็ T'jame uno ครับโอ้ทั้งเนื้อเพลงทั้งดนตรีเข้ากันมากเพราะฉะนั้นเพลงนี้ผมคิดว่าดังแน่นอนครับทะลุถึง100 ล้านแน่นอนและเราจะเป็นหนึ่งในกำลังใจที่จะผลักดันให้เพลงนี้ดังคือเพลงเขาดังอยู่แล้วเราช่วยกันและใน EP นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับแล้วก็อยากจะฝากคำคมกวนๆไปถึงสาวๆทุกๆคนและหนุ่มๆทุกๆคนนะครับใจเธอที่เย็นชายังไม่เท่ากับน้ำประปาที่เย็นเฉียบ ขี้เกียจอาบน้ำ <laughs> มันหนาว โอเคครับ ก็ EP นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหน สุดท้ายก็แพ้ลาอยู่ดี เพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สบายดี